สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราตรงนี้นะฮะ หากวันนี้เขาปิดแท่งเขียวหรือว่า ไม่ต่ำลงไปกว่าแท่งนี้นะครับ ก็จะเป็นรอบสัญญาณที่เป็นไม้ที่ 1 ของเรานะครับนะฮะเมื่อวานนะฮะตรงนี้นะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์ว่าอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะฮะ confirm ว่าอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะครับ ผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งเขียวไปนะครับส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนี้นะครับยังมีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่ายังอยู่ในกรอบที่เป็นการพักตัวของฝั่งขาขึ้นนะเหมือนจะไม่ลงแล้วเนาะนะฮะเหมือนจะย้อยๆแล้วนะฮะ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะแข็งแรงด้วยนะครับเป็นนกลไกเบื้องต้นของตลาดนั่นเองส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับมีโอกาสนะฮะในระยะใกล้มีโอกาสที่จะขึ้นได้อีก1ชุดนะฮะแบบนี้เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุด ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะฮะเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับนะก็ประมาณ 4 แท่งก็ประมาณ 2,000 กว่าจุด เมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้แหละนะฮะว่า มีโอกาสจะขึ้นเพราะว่าจะต้องรอให้นะครับ เขา confirm ก่อนหรือว่าเลือกทางก่อนสรุปแล้วเลือกทางขึ้นนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่านะฮะมีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงแต่เราจะเห็นว่านะครับ ในระยะใกล้นี้นะครับขึ้นมากลับตัวในโหมดที่เรียกในโซนที่เรียกว่าซูเปอร์นะครับเลย over ขึ้นมาอีกนะฮะเราเรียกว่าโซนซูเปอร์นั้นก็หมายความว่านะครับหรือว่าคาดการว่านะครับบริเวณนี้มีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ก่อนที่จะทำ higher high นั้นนะครับกราฟจะต้องเกิดคำว่า demand effective expansion ก่อนก็คือการพักตัวสักนิดหน่อยก่อนหรือว่าอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วถึงมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแบบนี้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับตอนนี้เหมือนเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแล้วตอนนี้หดตัวกลับจะอยู่ที่ศูนย์แล้วก็คือหมดรอบสัญญาณโมเมนตัมชุดนี้ก็ขาลงชุดนี้อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับตรงราคาเดิมเลยเนาะนะครับแบบนี้นะฮะ ส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับและมีแนวโน้มว่าจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดนะครับอย่าลืมนะครับ demand effective expansion จะทำให้เกิดกราฟเกิดการพักตัวใครเรียนไปแล้วจำได้นะครับเกิดจากคนกลุ่มที่2นะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นอาจมีการพักตัวบริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ ทีนี้มาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับนะฮะตรงนี้นะครับตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับ18 แท่งก็ประมาณ 4,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวานเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะฮะบอกว่านะครับนะฮะขอย่อตัวลงได้อีกนิดนึงก่อนนะให้เขาจบกรอบที่เป็น sideway ก่อนแล้วถึงจะเดินทางนะครับสรุปแล้วเขาเลือกเดินทางขึ้นนะครับตามรอบสัญญาณที่เกิดตอนนี้ก็จะมี 1 2 3 ประมาณ4ออเดอร์นะครับบริเวณนี้นะครับนะฮะ การเคลื่อนที่ที่เป็น pattern นะฮะ ส่วนในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะเราจะต้องดูว่านะครับนะฮะเขามากลับตัวในโซนซูเปอร์หรือเปล่าหากเขามากลับตัวในโซนซูเปอร์นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับยังเป็นโมเมนตัมที่เป็นหลุมหลุมเนินๆอยู่นะครับยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับกรอบ sideway อยู่ตรงไหนเอาบริเวณแถวนี้แล้วกันนะเอาประมาณนี้แล้วกันกรอบ sideway ของโมเมนตัมชุดนี้นะครับยังเดินทางไปไหนไม่ไกลเนาะนะฮะแบบนี้ นะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มที่จะลดลงบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้ก็ขึ้นได้อีกนิดนึงก่อนที่จะพักตัวนะฮะพักตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับเมื่อเราทราบลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแล้วเราก็จะมาวางแผนว่าตรงไหนนะครับคือ demand zone หรือว่าโซนคาดการณ์ที่จะ buy นะครับเพราะว่าดูจากความสัมพันธ์ระหว่าง time frame แล้วมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดเราก็จะมองหานะครับโซนที่เป็น demand นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับ นะฮะส่วนพรุ่งนี้นะครับขออนุญาต1วันเพราะจะต้องเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับมายังไม่ตลาดยังไม่ปิดเลยนะครับก็เจอกันอีกทีวันมะรืนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ